สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาไกลพอสมควรมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอเมืองตำบลตากล้อง
สวัสดีครับ <laughs> แล้วครับ อ่า
ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ทางพี่สลันนะฮะหรือเรียกกันชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะเป็นผู้ที่มาพัฒนาส่วนแปลงนี้จะเป็นพื้นที่เท่าไหร่ หรือว่าจะทำกี่แปลงเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่หนุ่มอธิบาย ให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
ครับผมตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่2ไร่นะครับ2ไร่แต่ว่าเป็น 2 โฉนด
2 ไร่ 2 โฉนด
เป็น 2โฉนดนะครับโฉนดละไร่นะฮะก็
ใช่ โฉนดละไร่
จะแบ่งให้เป็นจริงๆแล้วเราก็อยากจะได้10แปลงอาจจะสวย
อันนี้ด้านหลัง
แต่นี่มันทำไม่ได้ก็คือก็ต้องคงได้9แปลง
9 แปลง
อาจจะ แปลงขายอาจจะใหญ่หน่อย
โอเคเอามารวม
ขายตามเคสใหญ่ตามกำลังลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าสนใจได้แปลงใหญ่ก็ยกเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ประมาณนี้เราก็จะเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ ครับก็สรุปก็คือแปลงที่พัฒนาตรงนี้2
ครับ
ไร่
อ่ะ
แล้วก็จุดเด่นของที่พี่สรันเขาเล่านะอยากให้แชร์กับเพื่อนๆฟังก็คือว่า แปลงนี้ยังไม่ได้ใช้เงินซื้อที่ดินเลยแต่นี่ว่าเรามาแชร์เป็นความรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยคงจะเจอแบบเนี้ยไม่ได้ทุกคนที่จะเจอแต่แล้วแต่ว่าจังหวะการพูดการเจรจามีเทคนิคยังไงแชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงครับ
<laughs> ครับ ครับผม ครับผมตรงนี้ก็ เจ้าของเขาขายไร่ละ2.5 ล้านเนาะ
2 ล้าน 5
ก็ 2ไร่ก็5 ล้าน
5 ล้านครับ
ทีนี้เราก็คุยเจรจาว่าเออตรงนี้เรา5 ล้านก็จริงแต่เราขอไม่ได้วางมัดจำอะไรแต่ถ้าผมขอ
ทำสัญญาไหม
ทำสัญญาแต่ขอยื่นระยะเวลาว่าปีครึ่ง แล้วจบปีครึ่งแล้วผมจะให้เพิ่มอีก300,000
อ๋อนี่เทคนิคก็คือว่า
ก็คือไม่ <laughs> ครับ
ถ้า เจ้าของที่เนี่ยเขา ไม่โอเคในเวลาอะไรเงี้ยเราบวกเบิ้ลให้ไปเลยให้เหมือนกับให้พิเศษอ่ะ
อ่า บอกว่า ให้พิเศษใช่ครับ
มันจะทำให้มีความรู้สึกว่าเอ้ยปีครึ่งมันแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาได้อีก300,000
ใช่ก็ปีแต่เราบวกให้เลย 300,000
ก็คือ ไม่มีการทำสัญญาจะซื้อจะขายทำสัญญาจะซื้อขายแต่ไม่มีการวางเงิน
ใช่ครับไม่มีวางเงินด้วย
แต่ว่าปีครึ่งก็คือ18 เดือนเนี่ยก็เอาเงิน5 ล้านให้เขาเลยเป็น 5 ล้าน
ใช่ครับ
3
ก็จริงๆแล้วว่าจะ
นี่เทคนิคนะคีย์สำคัญ
การโครงการถ้าเกิดของเราว่าจริงๆแล้วก็จะไม่หนักมากก็คือว่าถ้าเกิดขายได้แปลงหนึ่งเราก็ยกให้เป็นว่าเราก็ถัวเฉลี่ยเลยว่า
อ่า
ที่ดินเท่าไหร่แล้วก็รวมบวกที่300,000เข้าไปแล้วคือ530,000เนี่ยเราจะหารเลยหารเป็น9แปลงก็คือขายแปลงหนึ่งแล้วก็คืนทุนส่วนหนึ่งขายคืนทุนส่วนหนึ่งเรื่อยๆเราจะไม่จม
ครับ อ๋อ อ๋อ เป็นกรณีว่าไม่ได้ว่า18
บางครั้งเราเข้ามาเยอะเราก็จะหนักเรา
เดือนแล้วให้เงิน5 ล้าน 3 แต่สัญญาว่าระหว่างทางเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดสามารถขายบ้านได้เป็นแปลงแปลงเนี่ย
อ่า
ก็จะทยอยให้เขาไปแปลงไปแบ่งแยกในนามเดิมใช่ไหมครับ
นามเดิมครับยังให้นามเดิม
อ๋อแบ่งแยกในนามเดิมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบ่งแยกในนามเดิมเรียบร้อยแล้ว
ครับก็ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อย
ได้มา 5แปลง
ก็รอโฉนดตอนนี้รอโฉนด
อ๋อเพราะโฉนดเป็น2แผ่นเราก็ทำตัวนี้ 5แปลงรอโฉนด
ใช่ครับตอนนี้ 5แปลงคือว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วการแบ่งแยกเหลือรอโฉนดอย่างเดียว
ครับ ครับแล้วเทคนิคการบริหารการจัดการเนี่ยที่ทางพี่สรันบอกว่าเป็น3หุ้นใช่ไหม
ครับผมครับก็
3หุ้นนี่ก็คือที่เราตกลงปรงใจกัน3คนการทำหุ้นส่วนเนี่ยเราเลือกคัดกันยังไงถึงจะได้มาเจอกันรวมกันยังไงบ้าง
โอ้อันนี้ก็จังหวะพอดีครับเป็นกลุ่มของอาจารย์ถนอมนะฮะอาจารย์ถนอมดีไซน์เป็น
อ๋อครับครับ
ชวนคนรวยรุ่น60
อ๋อนี่รุ่น 60
อยู่ในกลุ่มรายการ
ชวนเรารุ่น 60
พอดีช่วงนั้นโปรไฟล์ผมก็จะทำอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆพอดีเพื่อนเขาก็สนใจเขาก็เข้ามาทักทายว่าเฮ้ยทำยังไงที่ไหนสร้างได้ยังก็พอดี
อ่า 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 ครับ
ก็มีบ้างก็บ้านหลังตัวเองตอนแรกอ่ะ
อ่า
ตั้งใจจะ จะทำเพื่อขาย
ขายหลังเดียว
ใช้เครดิตตัวเองครับหลังเดียว
โอเคกู้สร้างนะ
ใช้เครดิตใช่ครับกู้สร้างใช้เครดิตตัวเองทีนี้กลับผิดกฎตรงที่ว่า
อ่าอ่า อ่า
หลงรักของตัวเอง
อ่าอันนี้นักพัฒก็ต้องพัฒนา
<laughs> ก็เลย ไปหลงรักบ้านตัวเองเลยต้องเอาไว้เอง
ต้องระวังตรงจุดนี้ บางทีเห็นมันสวยเนาะ
ใช่สวยอยากได้แฟนอยากได้แฟนอยากได้ก็เลยเอาไว้เอง
แต่ก็ ไว้ ครอบครัวอยากได้
ครับก็เลยต้องมาพัฒนาทีนี้ก็ช่วงนั้นก็ทำโปรไฟล์ถ่ายรูป
อ่า
วิดีโอบ่อยๆไลฟ์สดด้วยอะไรด้วย
อ่า อ่า
พอดีเพื่อนในกลุ่มเขาเห็นเขาก็เลยสนใจ
อ๋อเห็นว่าพี่สรันเนี่ยเขาเริ่มโครงการไปแล้ว
ก็เลยเข้ามาดู ค่ะ
เพื่อนๆที่เรียนรุ่นชวนคุณรวย60เนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยงั้นมาปรึกษากับคนที่ทำไปก่อนดีกว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง
ครับเขาก็สนใจเข้ามา
อ๋อก็เลยได้มาพูดคุยกันก็เลยเจอพี่ทีพ
พี่ทีพแล้วก็พี่เทพนี่ผมคุยอยู่แล้ว
พี่เทพเพราะฉะนั้น ทอทีพทอเทพแล้วก็ทอสลัน <laughs> ทอสลันนะโอเคก็เป็นสามท่านนะฮะ
<laughs> ครับ ก็ ค่ะ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ร่วมทุนกันเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะถ้าใครยังไม่พร้อมหรืออะไรเราก็รวมตัวกันทำเพื่อให้มันผลักดัน
ครับผมครับ
ขึ้นมาเนาะให้มันขึ้นโครงการขึ้นมาให้ได้
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแต่คนที่ไปคุยกับเจ้าของที่คือพี่สลันไปคุยเอง
ครับครั้งแรกที่ผมมาคุยก่อน
อันนี้คีย์สำคัญนะคุยยังไงล่ะไม่ให้ต้องจ่ายค่าจะซื้อจะขายคุยยังไงให้ได้18เดือน
ครับ อ่า
แล้วคุยอย่างไรว่าจะขอแบ่งแยกในนามเดิม3คีย์เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยไปหาเทคนิคกันแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ปรึกษาพี่สลันได้ว่ามีเทคนิคการพูดยังไง
<laughs> ครับ
ถึงไม่ขึ้นนะแต่เขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มต้นไปได้สวยแล้ว
ยินดีครับยินดี ครับผม
เนาะเริ่มต้นไปได้สวยก็อยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆให้มีกำลังใจ
ครับ ก็
สู้กันยังไงต่อ
อ๋อครับก็ทุกคนก็สู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็กำลังใจตรงนี้ก็
อ่าใช่ใช่
อยากให้ทุกคนยังมีความฝันนะครับความฝันแล้วก็
อ่า
ความฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับแล้วก็แล้วอย่าไป
ฝันให้ไกล ใช่
ลดความพยายามของเราไป
อืม
มีคำหนึ่งที่ว่าอะไรนะอะไรนะ ถ้าเราไม่ล้มไอ้อะไรนะ อะไรนะผมก็ลืม <laughs> ไม่
ไม่ละความพยายามเหรอ
นะเดี๋ยว
ค่อยๆคิดได้ค่อยๆ
คนเราไม่ ผมก็ลืมไปแล้ว
เอาเป็นว่าให้ทุกคนตั้งใจ
จริงๆ <laughs>